สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนคู่คี่ ของไอโจอี้นะครับ งวดที่ผ่านมาดูเหมือนว่าสูตรคำนวณของอาจารย์จะได้เลขคู่นะครับก็ จะมีเลขสี่กับเลขแปดนะครับเข้าร้อยกับสิบ งวดใหม่ได้เลขคู่ทุกท่านก็คือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับ ใครชอบรูปแบบนี้ก็ แคปหน้าจอเอาไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักร้อย อาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง สี่ ห้า สอง ทุกท่าน ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง สี่ ห้า สอง ต่อมาก็สอนบนคู่คี่นะครับ งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขคู่ ก็คือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ครับ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไป ถ้าไม่ชอบใจก็ผ่านนะครับต่อมาก็สอนอกะทิ งวดที่ผ่านมาสอนอกะทิของอาจารย์ มีเลขสี่นะครับมีเลขสี่เข้าหลัก สิบ แถมหลักร้อยมาด้วย งวดใหม่ได้ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า นะครับ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า ต่อมาก็สนเคเคงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ มีสี่นะครับสนเคเคมีสี่ทุกท่านหวยออกแปด สี่ สาม แถมหลักร้อยมาด้วยเหมือนกัน งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่าน สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ต่อมาก็เด่นล่างคู่คี่นะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้เลขคี่ มีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ ลงแต้มให้ด้วยเลยนะครับแต้มสอนบนของอาจารย์ งวดใหม่คำนวณได้สี่แปดหนึ่งสองสามหกครับ สี่แปดหนึ่งสองสามหก งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์อาจารย์มีแต้มเจ็ดอยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยนะจ๊ะของแอดคนบนฟ้าพารวย งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ อาจารย์คำนวณมีเลขแปดอยู่ทุกท่านหวยออกแปดสี่สาม งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลขสองงวดที่ออกสองสองหนึ่งสามแปด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับสิบสองทับหกเจ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ห้าเก้าศูนย์สามสองแปดหกหนึ่ง ตามนี้ทุกท่านห้าเก้าศูนย์สามสองแปดหกหนึ่ง หลักร้อยนะจ๊ะแอดคนบนฟ้าพารวย ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรหลักสิบบนของอาจารย์วันชัยสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่า สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับหลักสิบไม่มีเลขสี่ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์หลุดไปเข้า หลักหน่วยกับหลักร้อยนะครับมีสามกับแปด งวดก่อนหน้านั้น ก็เข้านะครับหลักสิบมีเลขสองแถมหลักหน่วยมาด้วย งวดที่ออกสองสองหนึ่ง งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้าห้าแปดสี่ศูนย์หนึ่งครับ เก้าห้าแปดสี่ศูนย์หนึ่ง เอาหลักร้อยไปแล้วก็เอาข้อมูลหลักสิบของอาจารย์ไปด้วยทุกท่าน คำนวณเก่งกันดูนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดปัญญา สูตรคำนวณเลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขห้า มาพร้อมกับเลขชุดที่ติดห้าเด่นห้า อาจารย์คำนวณได้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามแล้วก็ห้าสี่ครับ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบล่างเลขเด่นตัวเดียว ของแอดธีรยุทธ์สูตรนี้ ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ อาจารย์คำนวณได้เลขหกก็เข้านะครับหวยออกหกหนึ่ง งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับอาจารย์คำนวณได้เลขห้าทุกท่าน ตามนี้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นสี่ตัวของแอดระเด่น ใครถามหามาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลขหนึ่งนะครับเข้าหวยออกหกหนึ่ง งวดก่อนนั้นนั้นมีสามงวดที่ออกสามแปด ทางเดินเลขของอาจารย์หกงวดหลังสุด หลุดไปหนึ่งนะครับ เข้าห้างวดงวดใหม่ก็ด้านบนนะครับคำนวณได้แปดเก้า ศูนย์หนึ่งนะครับงวดใหม่ แนวทางเด่นล่าง เลขเด่น สี่ตัวนะครับของแอดระเด่น งวดใหม่ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเจนะครับเป็นข้อมูลล่าง เลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขชุดที่ให้มาเป็นแนวทางก็อยู่ด้านข้างเลยนะครับ มีสี่ สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่งแล้วก็สอง ห้า สำหรับแนวทางรูปแบบนี้งวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างเลขเด่นห้าตัวของแอดเซนมี งวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับหลักหน่วย ไม่มีเลขหนึ่งนะครับมีเลขหก หลุดไปเข้าหลักสิบ สำหรับงวดก่อนหน้านั้นอีกงวดแนวทางของอาจารย์เข้าตรงตามตำแหน่งอยู่นะครับมีเลขแปดงวดที่ออกสามแปด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสุดคำนวณหลักหน่วยล่าง ของแอดเซนมีได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หกนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก ก็ลองจับมัดรวมกันดูนะครับหลักสิบผมลงไปแล้วก่อนหน้านั้น ถ้ามัดก็จะได้เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สามแล้วก็สอง หก ที่สำคัญอย่าลืมติดตัวไปกลับด้วยทุกท่านงวดที่ผ่านมาถ้ามัดแล้วได้ หนึ่ง หกนะครับ ตามนี้แนวทางเท่านั้นนะครับของแอดเซนมี ต่อมาจะเป็นแนวทางข้อมูลชุดล่างของแอดชัยกูล สูตรที่คำนวณได้ก็มีศูนย์ สี่กับสอง ห้า มัดแล้วได้ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สองขออภัยศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สี่ สองแล้วก็สี่ ห้านะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดคนล่าฝันเป็นข้อมูลทิศใต้นะครับอาจารย์ทำได้ สามชุดมีสองเก้า สอง แปดแล้วก็สองเจ็ดครับสองเก้า สองแปด สองเจ็ด มาต่อกันที่แนวทางของแอดกลมนะครับข้อมูลชุดสามตัวอาจารย์ ให้มาหกชุดนะครับสำหรับใบนี้ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางภาพปริศนาปกแดงถูกทัน งวดที่ผ่านมาเลขชุดนั้นหลุดไปทั้งหมดนะครับไม่มีสี่สามไม่มีหกหนึ่ง เลขเด่นกำลังวันมีหนึ่งกับหกมาทั้งสองลงไปล่าง แล้วก็เด่นด้านล่างมีเลขแปดไปหลักร้อย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน จัดไปครับ ตามนี้ ตัวเลขก็อยู่ด้านบนนะครับกลุ่มบน แล้วก็เด่นกำลังวันจันทร์ตรงนี้ได้สองแปดห้านะครับสองแปดห้า ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เด่นฝั่งทางซ้ายได้สี่ตรงกลาง ตัวเดียวโดดๆได้หกนะครับแล้วก็ฝั่งทางขวาได้สอง ภาพปริศนาปกแดง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ